ในตอนเริ่มต้น พวกเขาจะติเตียนคุณ จะตัดสินคุณ จะบอกให้คุณจัดแจงชีวิตของตัวเองใหม่ พวกเขาบอกว่ามันเสี่ยงเกินไป และมันไม่สามารถทำได้ พวกเขาบอกว่าคุณไม่เข้าใจ แต่พวกเขาไม่สามารถมองเข้าไปในวิสัยทัศน์ของคุณได้ พวกเขาไม่เข้าใจวิสัยทัศน์นั้น และพวกเขาไม่รู้ถึงใจคุณ พวกเขาไม่มีวันเข้าใจว่ามันมีค่าแค่ไหนสำหรับคุณ จงพยายามและใช้สมาธิกับเป้าหมายของคุณให้มาก จงมองให้ออกว่าภารกิจของคุณคืออะไร จงเชื่อมั่นในตัวเอง และนำให้มันไปสู่ความสมบูรณ์แบบ ในตอนจบ พวกเขาจะถามคุณว่าทำได้ยังไง และเมื่อพวกเขาถามคุณ ตัวคุณจะสามารถนำทางพวกเขาได้ คุณจะกลายเป็นตัวอย่างของพวกเขา เป็นตัวอย่างของความขยันหมั่นเพียร เป็นตัวอย่างของการเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นตัวอย่างของการไม่สูญเสียวิสัยทัศน์ของตัวเอง เป็นตัวอย่างของการปิดกั้นเสียงรอบข้าง ให้เหลือไว้แต่ความปรารถนา ความฝัน และเป้าหมายของคุณเอง ผมรู้สึกมาตลอดว่าเหมือนผมต้องการคนอื่นมาเชื่อมั่นในตัวผม แต่มันเปลี่ยนไปแล้วเมื่อผมเริ่มเชื่อมั่นในตัวเอง ผมเริ่มออกเดินทาง เมื่อผมเริ่มเชื่อมั่นในตัวเอง คนอื่นๆก็จะเริ่มเชื่อมั่นในตัวผม เมื่อผมรู้ถึงคุณค่าของตัวเอง คนอื่นๆก็จะเห็นคุณค่าของตัวผม ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมไม่ต้องการใครคนอื่นเพื่อที่จะทำบางสิ่ง หรือบรรลุเป้าหมายอะไรสักอย่างในชีวิต มันดีที่จะมีคนสนับสนุน แต่มันจะดีกว่าถ้าคุณมีความเชื่อในตัวเอง มันดีที่จะมีคนสนับสนุน แต่มันจะดีกว่าถ้าจิตใจของคุณนั่นเข้มแข็ง มันดีที่จะมีคนคอยเข้าข้างคุณ แต่มันจะดีกว่าถ้าคุณสามารถสู้ได้เมื่อชีวิตของคุณนั่นจนมุม ผมพร้อมที่จะสู้กับความท้าทายที่มีในชีวิตของผม และผมจะเชื่อมั่นในตัวเองเสมอ เมื่อคุณไม่มีความเชื่อในตัวเอง ใครจะมาเชื่อ และถ้าคุณไม่เชื่อว่ามันจะสำเร็จ ใครจะรู้ เมื่อคุณมีความหวาดระแวงในจิตใจ มันจะรั้งคุณจากเป้าหมายของคุณไว้ มันจะรั้งคุณจากศักยภาพที่แท้จริง มันจะรั้งคุณไว้จากการทำให้เต็มที่ และเพราะแบบนั้นคุณจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่า ตัวคุณนั้นยิ่งใหญ่ได้แค่ไหน คุณสามารถพัฒนาความเชื่อนั้นได้ พัฒนาผ่านการกระทำ และก็ใช่คุณจะต้องพลาดแน่นอน แต่ทุกครั้งที่คุณพลาด จงลุกขึ้นเพื่อก้าวต่อไปข้างหน้า และก้าวทุกก้าวที่คุณเดิน มันจะทำให้คุณเข้าใกล้ เป้าหมายของคุณมากยิ่งขึ้น และเมื่อความหวาดระแวงนั้นหายไป ก็จะมีแต่คุณเท่านั้นที่รู้ว่าคุณจะไปได้ไกลได้แค่ไหนในชีวิต เพราะมีแต่คุณที่รู้ว่าคุณมีความพยายามอยู่แค่ไหน เพื่อที่จะไปคว้ารางวัลที่ชีวิตนี้มอบให้แก่คุณ รางวัลที่กำลังรอคุณอยู่ คุณจะกลายเป็นผู้ชนะในชีวิตของคุณ คุณจะชนะชีวิตของตัวเอง ถ้าคุณเริ่มเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อคุณสัญญากับตัวเอง เมื่อคุณพยายามอย่างเต็มที่เพื่อความฝันของคุณ คุณจะรู้ว่าสุดท้ายแล้ว คุณสามารถทำอะไรได้บ้าง คนอื่นๆก่อนหน้าคุณก็ทำได้ ตามทฤษฎีแล้วมันเป็นไปได้ คุณก็จำเป็นต้องแค่ เชื่อมั่น ไว้ใจ และศรัทธา ในสิ่งที่คุณทำไม่ว่ามันจะเป็นยังไง จงเชื่อมั่นในตัวเอง ทางเดียวที่จะชนะสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณ คือเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าหากคุณไม่สามารถเชื่อมั่นในตัวเองได้ ก็ไม่มีใครเชื่อได้เช่นกัน เชื่อว่าคุณมีความสามารถ และคุณรู้อะไรไหม คุณมีความสามารถ และมันจะเป็นมากกว่านั้น ถ้าคุณเริ่มเชื่อมั่นในตัวเอง จงหาจุดประกายเล็กๆของคุณ และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเปลวไฟ ทำให้มันกลายเป็นไฟแห่งความศรัทธาของคุณ ลองฟังดูหน่อย คนที่ประสบความสำเร็จบางคนไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น พวกเขาแค่เชื่อมั่นในตัวเอง และพวกเขามีความพยายามเพื่อจะไปคว้าในสิ่งที่พวกเขาต้องการ คุณอาจจะพลาดเรื่องการศึกษา แต่ด้วยความเชื่อและความพยายามนั้น ทุกๆอย่างสามารถเป็นไปได้ จงเชื่อมั่นในตัวเอง และทุกสิ่งจะสามารถเป็นไปได้ ชีวิตของเราทุกคนมีรางวัลที่กำลังรอคุณอยู่ คุณจะกลายเป็นผู้ชนะของชีวิตของคุณเอง เมื่อคุณเชื่อมั่นในตัวเอง